อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft โปรโมทเซิร์ฟเวอร์กันอีกเช่นเคยนะครับก็มาต่อจาก เดี๋ยวนะโอ้โหดูแต่ละตัวมึงเท่ไปไหนเนี่ย <laughs> แต่ละตัวมึงจะเท่ไปไหนเนี่ยโอ้โหมีเอฟเฟกต์แบบก้อนหินกระจายมีไอเทมกระจายโอ้เดี๋ยวทำไมมึงไม่เอามาใส่มึงเอาไปถอดทำไมวะโอเคมีเล่นลูกบิดนะครับผมแต่ละอันก็หมุนมั่วนะครับผมแล้วก็มี อะไรเนี่ยธาตุน้ำธาตุไฟอย่างนี้เหรอแล้วก็มี เหมือนจะเป็นคนเปิดกล่องนะครับเซิร์ฟเวอร์มินิเกมเกาะลอยฟ้านะครับผมน่าจะเป็นสกายวอลใช่ปะสกายวอลซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเป็นแนว Survival and มินิเกม <laughs> โอเคนะครับผมซึ่งแอดมินเขาบอกว่าช่วยแนะนำแต่ละอย่างก็ให้มาดูกันเอาเองนะครับแต่ว่าเราจะไปเล่นเอาชีวิตรอดสร้างบ้าน พี วี พี เซิร์ฟเวอร์ที่สามครับผมไปลุยเนาะโอเคเข้ามาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเซิร์ฟเวอร์สามมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไม่ใช่เหรอทำไมมึงมีของเทพจังวะ เดี๋ยวขอเอาของก่อนของเริ่มต้น <laughs> ได้ protect มาสองอันนะครับผมสิบคูณสิบ สองอันแล้วก็สิบคูณสิบนี่มันไม่ขายแจกฟรีสองชั่วโมงต่อหนึ่งชิ้นอ๋อเออดีเหมือนกันเว้ย โอเคนี่เลยเนี่ย ชึบโอ้ย โอ้ my god โอ้ยเดี๋ยวดูเลือด เลือดกระฉูด เลือดกระหน่ำ summer sale มากครับผมตอนนี้เลือดเราน่าจะเพิ่มนะครับแต่ว่ามัน ไม่ขึ้นตรงเนี้ยคือมันไม่ขึ้นตรงนี้แต่ว่าเลือดเราน่าจะเพิ่มเยอะมากนะครับโอ้โห มีดาบไปด้วยนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดไม่ธรรมดาอันนี้คืออะไรเนี่ยคลิกเพื่อเลเวล แล้วอันนี้ล่ะอ๋ออันนี้แจกล่ะโอเคไม่ต้องการเว้ยโอ้เซิร์ฟเวอร์แจกดีมากผมตอนเริ่มต้น อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อชุดเกราะเนาะของกินของกิน เก็บมาก่อนของ ซ้ายขวาไม่มีโอเคกูโดก่อน <laughs> กูโดก่อนอันนี้ก็เก็บมาโอเคถือว่าใช้ได้ไปไปดีกว่า ลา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 เราเราต้องไปดู shop กันไหม มึงจะมายิงอะไรกันข้างในนั้นนะมันยิงกันได้ไหม ไม่ได้เหรอเซิร์ฟเวอร์นี้มันแจกอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้แจกตลาดโลกนะครับอันนี้คือตลาดโลกใช่ไหมอ๋อโหชุดเกราะ โอ้ย What the fuck มึงขายกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ห้าพันโคตรถูกเลย What the fuck มึงปั๊มไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงปั๊มกันไหมเนี่ยทำไมมึงโหดกันจังวะ โอ้ย มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โหสุดยอดครับผมเดี๋ยว เอฟ ซี vvfwave kung ขอบคุณมากขอบคุณครับอ่ะกูขอบคุณครับไปก่อน ไปเว้ยอันนี้ทางมาอะไรวะเนี่ยกูเดินมาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกูเดินมาทำไมเนี่ยอ่า เราเป็นรุ่นน้อง เวฟเหรอเราเป็นรุ่นน้องเวฟอะ พอจะมีสาวในเซิร์ฟให้ผมจีบไหม <laughs> กูมาถึงกูก็หาใครจีบแล้วเหรอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยว่าตรงนี้มีอ๋อเป็นร้านขายของทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วย อืมมีไหมเนี่ย พอจะมีอ่า มันหาเงินยังไงวะ มันไม่ไม่มีของนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว หาฝั่งนู้นป่ะนั่นอ่ะอันนี้ฝั่งซื้อเหรออันนั้นฝั่งขายนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งขายหน่อยเวฟจริงปะ จริง จะโกหกโกโกหกทำไมล่ะ โอ้โถไอ้ซอง พี่มันตัวจริงอยู่แล้วอันนี้คืออะไรไม่รับซื้อเหรอทองไม่รับซื้อนะครับก็มีไอเทมมากมายแล้วก็มีพวกของโอ้โหมีอ้อยมีมันฝรั่งแจกให้เราด้วยนะฮะตอนเริ่มต้นเกม <laughs> แต่ว่าเราเอามาขายตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมขอไม่ขายขอบายแล้วกันนะครับเรื่องนี้แล้วก็ มีอะไรอีกไหมเนี่ยไม่น่าจะมีแล้วน่าจะหมดแล้ว เวฟไม่คิดจะมีแฟน ตอนนี้ เอ่อแต่เริ่มอยากมีแล้ว <laughs> อีว่าเออเออ เชื่อเถอะ ตัวจริงไม่มีหลอก แน่นอน ถามแอดมินได้ แอดมินได้เฟซ เฟซ เออถามแอดมินได้บอกแค่นี้ เวฟเคยบอกในวิดีโอครับผมขอโทษฮะ คือที่เวฟบอกว่าเวฟไม่อยากมีแฟน คือความจริงแฟนผมก็มีนานแล้วแหละฮะ <laughs> มีนาน มีนานแล้วแหละฮะแต่กูก็เงียบไปเฉยๆกูก็ไม่อยากจะให้คนรู้อะเออกูไม่อยากจะคือ กูไม่อยากให้มายุ่งเรื่องส่วนตัวกูอ่ะจบแค่นั้นนะฮะจบเออ ห้าสิบทูห้าสิบแคสอ๋อนี่คือเติมเงินเหรอโอเคช่างมันอย่าไปยุ่ง โอเคอันนี้คืออะไรเนี่ย แจ้งปัญหาโซนวาร์ปเหรอไม่เอาอะเดี๋ยวเราไปดูวาร์ปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาสร้างบ้านกันโอเคไป อายุเท่าไหร่ สิบเจ็ด อ่าวันที่ยี่สิบ พอจุดคอ สิบแปดเนี่ยกูถามถามถามกูตอบกูตอบได้คือกูตัวกู <laughs> ตัวกูเองกูก็ต้องตอบได้เอออายุสิบเจ็ดเออวันที่ยี่สิบพอคอสิบแปดเนี่ยเป็นไงบอกแล้วตัวจริงต้องกระทิงแดง โอเคเดี๋ยวผมว่าเราไปหาว่ามันวาร์ปไงเนี่ย ต้องคลิกไอ้ข้างล่างนี่แหละ อ่ะไปวาร์ปไงวะ เดี๋ยวนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าโอเคครับผมเข้ามาละ จริงอ่ะ เออ <laughs> กูจะโกหกไปทำไมแล้วไอ้นี่ก็จริงอ่ะจริงอ่ะ โอเคไปผมว่าเราไปดีกว่าซึ่งการที่อ่าอยากจะรู้ว่าพี่เวฟเนี่ยตัวจริงตัวปลอมนะฮะก็มีทางเดียวครับผมคือ คือเฮ้ยฟาร์มใครวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห สร้างไว้ดีมากเลยครับ กระโดดทืบได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย โอ้โห กูกำลังจะโดเลย <laughs> เว็บจบไร เรียนอ่ะ จบมสาม เพราะ เออจบ จบมสาม เรียนต่อมสี่ แต่ไม่จบ เพราะขี้เกียจ <laughs> จบมสาม เรียนต่อมสี่ แต่ไม่จบเพราะขี้เกียจ <laughs> ทำไมกูเขียนชีวิตกูตรงขนาดนั้นวะฮะทำไมกูต้องกระจายให้โลกเขารู้ เออ ว่าความโง่ด้อยของเราเนี่ยมันระดับไหน ให้ตายเถอะอีบ้า โอ้โห มีเฮ้ยด้วยนะ เฮ้ย มึงจะเฮ้ยทำไมล่ะเฮ้ย โอเคครับผมมาเราจะมาต่อครับ เอ่อ ตังจริงเหรอ <laughs> ตังจริง ตัง มึงจะพิมพ์ว่าตังหรือมึงจะพิมพ์ว่าตัว ตัว ตัว ตัวไม่ใช่ตัง ตัว ตัว ตัวไม่ใช่ตังเว้ย <laughs> ตัว ตัว ตัวไม่ใช่ตังเว้ย เป็น เป็นเพื่อนแชมป์กี่ปี แชมป์ แชมป์ไหน มีสองแชมป์ เนี่ย เราต้องถามครับ แชมป์ไหนฮะ เอ่อ <laughs> ต้องถามกันว่าแชมป์ไหน มึงทำไมต้องถามหัวข้อนี้ด้วยวะ ไม่เข้าใจ โอเคนะครับ เรา เราจะมาคราฟของในการทำก่อนนะครับ อันดับแรก นี่ โอเค แล้วก็ set home ครับผม แล้วก็กับ spawn แชมป์ เค เค เอ่อ ขอไม่พูดเรื่อง เค เค นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ เปลี่ยนเรื่อง <laughs> ขอไม่พูดแล้วกัน โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าเราต้องมา enchant นี่ไง enchant โอเค ตรง enchant นะครับ ผมมีแจกไอ้นี่ด้วย ผมก็ว่ามันดีนะ เออ ชืบ ได้เหรอวะ ได้เลยไม่รู้ ชืบ จึ๊ก ได้เหรอวะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ทับ home ไม่ต้องรอนะครับ โอเคดี น่าจะได้คง นั่นไง กูว่าแล้วได้คงทนจริงแล้ว โถ่เอ้ย ไม่ต้องการเลยคงทงคงทนเนี่ย เสียดาย โอเค สร้างบ้านแถวนี้ก็ได้ น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสมแล้วนะครับ ในการสร้างบ้านนะจ๊ะ เออ โอเค เดี๋ยวนะ มี มีคำถามอื่นไหม <laughs> มีคำถามอื่นไหม ฮะ มึงจะถามคำถามกูอีกไหม นี่มึงต้องสอบประวัติกูทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย อะโธ่ มีเยอะ ถามมา ถามมา จัดไป <laughs> ถามมาจัดไป ถามทำไมใครถามอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้บ้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่นะครับผม โดยการจะตัดต้นไม้แถวนี้ออกก่อน อ่า พอเราตัดต้นไม้แถวนี้ออกหมดใช่ไหม อ่า พอเราตัดต้นไม้แถวนี้ออกหมดชึบ เราก็จะสร้างบ้านได้ ได้ตามสบายไง ไอ้มันก็จะแบบ เวลคัม เวฟมีน้องเปล่า น้องแท้ๆไม่มี แต่ถ้าน้อง เอ่อ รู้จักกันมีผู้หญิงชื่อเกต เอ่อ อยู่มหนึ่ง บ้านอยู่กทม <laughs> กูตอบทุกอย่างเลยชิบหาย มึงถามมาดิ กูให้ความละเอียดด้วยเนี่ย ชิบหายเอ้ย เนี่ยกูตอบทุกอย่างเลยเนี่ย <laughs> มึงจะตอบ มึงจะถามอะไร โอเคครับผม นี่คือช่วงตอบคำถามนะจ๊ะ อันนี้คือ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ผู้ที่แบบ ตัวแทนของ แปดแสน คนติดตามนะครับผมที่มาถามผมนะ แต่ละคำถามก็ ขอบคุณมากครับผม อื้อหือ เอ่อ โซนนี้โซนใคร อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่ได้คุยกับกู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้คุยกับเรา เราอย่าไปคุยกับเขา โอเคครับผมมา เดี๋ยวเราต้องมาทุบไอ้ต้นนี้ออกด้วย จึ๊บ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  เว็บชอบเล่นมินิเกมอะไรมาก แต่ก่อนชอบสกายวอลแต่กากเลยเปลี่ยนมาเป็นเบส วอลกับตำรวจ กับ murder เดี๋ยว murder อ่ะโอเค กู บอกทุกอย่างนะฮะ กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวมึงกับตัวกูใครจะรู้เรื่องกูมากกว่ากันนะฮะ <laughs> ก็อยากจะรู้เหมือนกัน เออ อ่ะ มึงถามมากูก็ตอบให้ เออ พี่เนี่ยรู้ตัวเองอยู่แล้ว ไอ้สอง เออ ทุบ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 ย่าย่าย่า ชึบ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  กระจาย ตรงนี้เนี่ยผมเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มกัน อืม กูก็มัวแต่ตอบอะเนาะ อืม รอรอคำ เดี๋ยวรอคำถามมาต่อ เออ เดี๋ยวเรา เราต้องรอคำถามจากพี่เขานะฮะ จนกว่าพี่เขาเนี่ย จะให้คำถามต่อไปของเรามา สงสัยน่าจะไปนั่งคิดคำถามกับกูอยู่นะ <laughs> เห็นบอกมีคำถามเยอะแต่เงียบไปแล้ว โอเค เว็บเล่น พี บี เปล่า อ่า เล่น แต่ก่อนเล่น แล้ว เอ่อ เล่น เดี๋ยวเราพูดยังไงดี เล่น แต่ตอนนี้ไม่เล่นแล้ว ขายรหัส สองดาวไปราคา ห้าพัน บาท กับ รุ่นน้อง เว็บไม่เล่นเพราะโปรเยอะ อ่า โอเคครับผม กูไม่เล่นก็เพราะโปรเยอะนะฮะ คือไม่ใช่หรอกครับ ไม่เล่นก็เพราะกูขี้เกียจนะ <laughs> ไม่เล่นก็เพราะกูขี้เกียจครับผม จบนะฮะ อันนี้ไม่ต้องถามนะสาวก พี บี เออ ไม่เล่นเพราะขี้เกียจ อันนี้คือ ข้อเท็จจริง อืม ไม่ใช่แบบ เออ ไม่เล่นเพราะโปรเยอะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เล่นเพราะขี้เกียจนะฮะ อันนี้เป็นความจริง อืม ความจริงที่บังเกิดนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ทิ้งดิ ปึ๊บ โอเค มันพิมพ์เฮ้ยมาละ เฮ้ยอะไรล่ะ มึงจะเฮ้ยอะไรกับกูนักหนาเนี่ยเฮ้ย อื้อหือ นี่ก็เฮ้ยจังเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาวางหีบกันครับ ซึ่งโปรเทคนี้มันให้ สิบคูณสิบ นะ ผมว่ามันก็ให้สองอันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตนะจ๊ะ อือหือ โอเค เรียบร้อย นะ เราได้ที่สร้างบ้าน เดี๋ยวผมว่าเราต้องไปดูที่สปาวว่าของปลูกนะครับ อะไรที่คุ้มที่สุดนะ เออ เดี๋ยวเราต้องไปดูเว้ย spawn ทับ warp shop ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ตกใจนึกว่าได้ ถ้าได้นี่จะเป็นอะไรที่ดี ดี เดี๋ยวจะสะอึกสะอึก จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม อ้าว เดี๋ยว ที พี มาหากูแล้ว <laughs> คำถามต่อไปมาเดี๋ยว <laughs> กูจะตอบให้หมดเลยเดี๋ยวกูจะตอบให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออถามมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูตอบให้ชิบหายโอเคอันนี้คืออะไร admin shop อ๋อทำไมต้องเขียนว่า admin shop ด้วยวะตอนนี้วิวคลิปแรกคืออะไรตอนนี้วิวเท่าคลิปแรกคืออะไรเหรอ ยอดวิวคลิปแรกเท่าไหร่ใช่ไหมอืมเราต้องถามนะครับเราต้องถามนะ <laughs> เราต้องถาม ใช่ไหมเออเราต้องถามว่าใช่ไหมเฮ้ยผมว่าเราปลูกแตงโมน่าจะคุ้มสุดนะฮะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มแตงโมที่บ้านเนี่ยเออฟาร์มแตงโมน่าจะใช่โหใครมันจะไปจำวะ <laughs> ลืมไปนานแล้วคลิปแรกไอชิบหายไอชิบหายกูจะไปรู้ไหมล่ะโธ่คลิปแรกใครจะไปนั่งดูไอ้คลิปแรกกูวิวเท่าไหร่ชิบหายโอเคแต่ที่รู้ๆถ้าจำไม่ผิดนะครับคลิปแรกน่าจะเป็นคลิปโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อ่ะแล้วเป็นเซิร์ฟเวอร์ Neo Craft ด้วยนะตอนนี้ผมเป็นเอ่อแอดมินอยู่นะจ๊ะเออน่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ Neo Craft ด้วยนะครับไอ้มามาดูตัวดิฮะอะไรวะอะไรวะอะไรวะที่ spawn มาดูตัวนี้เหรอที่ spawn อ่ะเดี๋ยวกูรับ ที พี ให้ก็ได้แต่อย่าฆ่ากูนะกูขอร้องโอเคเนี่ยโอ้โหแจ่มแมวเดี๋ยวนะเอาดาบก่อนมึงตายมึงตายมึงนี่อ่ะตบตบไปที่ตบไปดิโอ้โหมันแรงกว่าไว้นี่อ่ะมึงตบดิเอากูตีสามทีสี่ทีห้าทีหกทีกูตาย <laughs> What the fuck โอ้โหโกงอ่ะมันชุดดีกว่ามึงเอาไงกูฮะมึงมาดิมึงมาดิมามึงมามึงมาดิมามึงวิ่งเร็วจังวะมึงมาดิเรียบร้อยครับผมตายโอ้โหจีจีโถ่เอ้ยขนาดของเรากากกว่านะเว้ยเออเรายังชนะได้นะเฮ้ยโถโถไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุยเลยเดี๋ยวนะตายเลยเอาเรื่องของมึง <laughs> เอาบอกกูทำไม <laughs> บอกกูทำไม <laughs> บอกผมทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจเออตายก็ตายไปสิโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเวฟอ่ะเดี๋ยวครับครับจะหาแฟนให้ได้ยัง <laughs> กูต้องการ <laughs> จะหาแฟนให้ได้ยังเอออีบ้ารอแฟนกูอยู่เนี่ยเดี๋ยวรอมันตอบเนี่ยมันจะตอบมาว่ายังไงอืมช่วงทักถาม เอฟ ซี เออนี่คือช่วงที่ดีเคยโปรโมทเซิร์ฟนี้เปล่าเซิร์ฟไหนอีกล่ะทีนี้โอ้เซิร์ฟโปรโมทผมไม่ใช่น้อยๆนะครับผมโปรโมทเซิร์ฟมาเยอะมากนะฮะแล้วมึงจะไม่ให้กูจำขนาดชื่อเซิร์ฟกูยังอ่านไม่ออกเลยครับผมเอ่อเซิร์ฟเลยวะ <laughs> เซิร์ฟเลยวะจะรู้ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมว่าเราต้องมาหาเหล็กนะครับสามก้อนในการทำไอ้นี่วะทำอะไรนะทำถังน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีถังน้ำรอย เหล็กลูกพ่ออยู่ในลูกเจอ creeper ตบทิ้งเรียบร้อยตาย drop เป็นอะไรมาไม่รู้คลิกขวาได้แผ่นซีดีโอ้โหดาบแรงมากครับผมเซิร์ฟนี้อ่ะที่เราเล่นอยู่อ่ะที่เราเล่นอยู่อ่ะเออไม่แน่ใจว่ะไม่แน่ใจว่ะเคยนะตอนนี้ก็อัดโปรโมทอยู่นะ <laughs> กูจะบอกอย่างนี้เลยเหรออะไร skeleton โอ้ยเฮ้ยทำไมค่า skeleton มันได้ไอ้นี่เยอะจังเลยอ่ะอุ้ยได้เยอะมากผมกระดูกโอ้ยเดี๋ยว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 ผมว่าเราต้องไปหาล่า skeleton แล้วว่ะอุ้ยดูดิกระดูกสิบอันปั๊มตังได้ง่ายๆโอ้โหโคตรจะดีเดี๋ยวนะเอานี่มาดิแปรรูปชืบอะชืบแล้วก็เวฟเป็นเพื่อนได้เปล่าเฮ้ยนายบอกอายุและเอ่อบอกอายุและชื่อแฟนนายมา <laughs> นายต้องบอกสองอย่างนี้ก่อนไม่งั้นเราไม่เราไม่ให้เราไม่คบเป็นเพื่อนนะเออเราต้องนายต้องบอกสองอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ว่าจีจีโอ้โหไม่ <laughs> อ้าวละอ้าวละงั้นก็อดอดอดโดโดโด <laughs> เป็นการกวนตีนชาวบ้านรู้ทำไมแหมเป็นเพื่อนกันรู้แค่นี้ไม่ตายหรอก <laughs> เออเป็นเพื่อนกันรู้แค่อายุกับชื่อแฟนเนี่ยมันจะตายอะไรวะโถ่เอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ถามชื่อแฟนเฉยๆให้ตายจากซาร่าซาร่าบรรเทาปวดลดไข้โอเคตอนนี้เรากำลังเผาเหล็กนะครับได้โอเคสามก้อนละอุ้ยตอนนี้ก็คืนแล้วว่ะผมว่าเราต้องไปหาล่า skeleton นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ใครที่จะเข้ามาต้องรีบเข้าเลยนะครับผมกลัวเขาจะเลิกแจกของดาบพวกนี้ไปก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแจกเรื่อยๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าเหมือนตามจริงเราเป็นน้องนะเออแล้วไงวะเออแล้วไงวะ <laughs> แล้วไงวะแล้วไงวะแล้วไงวะชึบอ่ะโอเคเดี๋ยววางน้ำกันถังน้ำต้องกระจายไม่ได้ต้องการน้องหรือพี่กูต้องการแค่แฟนมึงชื่ออะไรห่างกันเยอะด้วยไม่ไม่ได้อยากรู้เรื่องนี้แฟนนายชื่ออะไรอ่ะ <laughs> นี่คือการป่วนชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องให้มันมายุ่งกับเราเออมันจะได้แบบเฮ้ยกูรำคาญในคนนี้ไม่ต้องมาคุยกับมันละอ่ามันอาจจะได้เป็นอย่างนี้นะฮะโอเคเอานี่มา จะจีบเหรอ เปล่า ถามเฉยๆ <laughs> ถามเฉยๆไม่ได้ไงวะโอ้โถเอ้ย คนไทยปะเนี่ย ถามเฉยๆทำเป็นงก ไอ้บ้า โอเค เดี๋ยวเอานี่มาดิ บอกเลยว่า no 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 <laughs> โอเค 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 อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวเราต้องมาพรวนดิน เฮ้ย มันได้นี่เยอะมากเลยนะ เออ ถ้าใครรีบเข้ามาแล้วก็เข้ามาเล่นเนี่ย แล้วก็มาเอาพวกอาวุธพวกนี้เนี่ยครับ ก็สามารถ เอ่อ แฟนเราชื่อปลาย อายุสิบสาม โคตรเด็กอะ <laughs> ไม่ได้ด่าว่าเด็กนะ แต่คือเขายังเด็กอยู่ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นแล้วกันนะครับ ก็ โอเค โอเค แค่นี้แหละ โด <laughs> เออ อยากรู้แค่นี้แหละ โถเอ้ย โถ ไม่ได้ถามอะไรมาก เยอะแยะมากมาย โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยววางไอ้นี่ก่อน ผมว่า ผมกลัวว่าไอ้เมล็ดนี่มันจะไม่น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวขอวางเพิ่มหน่อยนะ ชึบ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  อ่ะ ดูดิ มันจะพอในการใช้หรือเปล่านะ ซึ่งใครที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็ขอให้เข้ามาด่วนๆเลย เพราะว่าอะไรคือผมกลัวเขาหยุดแจกไอ้เนี่ย คือมันดีมากเลยนะเว้ย แบบโคตรดีอะ คือตรงๆ คือโคตรดีเว้ย เออ มันเป็นอะไรที่ แล้วกูตกมาทำไมในนี้วะเนี่ย โอ้ย ว่ายน้ำข้ามปะ มีโพเปล่า มี <laughs> มี ไม่ต้องการ <laughs> เป็นการที่เสียน้ำใจอย่างหนึ่งนะฮะ เออ เขาแบบ เขาบอกว่าเขาอายุน้อย ไม่รู้นะว่าเขาอายุเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเขาพูดว่าเขาอายุน้อยแล้วเขามาเรียกผมเวฟเวฟเวฟอย่างนี้ก็ ก็ไม่ ก็ไม่ได้ว่าอะไร คือเขาไม่ได้เคารพผม ผมก็ไม่ได้เคารพเขาก็เจ้าเจ้ากันไปนะจ๊ะ เออ ก็กวนตีนได้นะจ๊ะ อย่ามาดราม่า คือแบบ เฮ้ยพี่ทำไมมึงไม่คุยกับเขาดีๆเลยวะ เอามันคุยกับกูดีไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวขอหาก่อนนะ ไม่มี skeleton เกิดเลยเหรอ มันน่าจะมีเกิดนะ เพราะว่าเราเจอมันเจอเนี่ย เจอมุม เจอมันในเหมืองอะ หรือว่าไม่มีวะ อุ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ ไม่ลูก อยู่ไหมลูก โอ้โห โอ้ย เจอธนู โอ้โห ใครตบไปวะ เหมือนจะเป็นซาก skeleton ตายนะครับผมตอนนี้ ทางทีมงานของเราได้มาเจอซาก skeleton ดอง เดี๋ยวนะ หวังว่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ที พี มา กูไม่รับ กูอินดี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้ามัน ที พี มาใช่ไหม ไอ้ ได้ ได้ รู้จักทีพุง ที พี ได้ โอ้โห กลับมาทีซอมบี้บ้านกูเยอะเลย ชึบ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  โอ้โห อย่าระเบิด เรียบร้อย เอาไม่ นี่อะไรแล้ว โอ้โห ดอกทอง เอ้ย ไม่ใช่ดิ ดอกเหล็กด้วยฮะ เอ้ย ดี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  อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะมารับ ที พี เขานะฮะ ชึบ อ่า แล้วก็ทับโฮม ทับโฮม แล้วก็ตามด้วยกูจะปิดมึง <laughs> อะไร ในแค่วิ่งอยู่ข้างใน อะไรของมึง ไม่ต้องมาทุบ ไม่ต้องมาทุบ เนี่ย หลบ หลบ เนี่ย เนี่ยอะไร กูปิดด้วย <laughs> กูปิดด้วย เอ้ยเอ้ย อะไรสักสกินกูหมั่นไส้ เอาโถ่เอ้ย เรียบร้อย ตายครับผม ดอง ดอง <laughs> เจอแล้วด้อง อ่าโอเคผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าผม ลาก่อนสุดครับ ไปแล้วฮะ วู้ฮู้กูจะวู้ฮู้ทำไม เนี่ยนะ เดี๋ยวมึงอยากโดนขังไว้คนนี้ฮะ มึง มึงอยากโดนขังมากใช่ไหมฮะ มึงชักจะน่ารำคาญเกินบ้านเกินเมืองกันแล้วนะ ฮะ อยู่ข้างในไป ไออ่อนดอย มึงอยากตายรอบที่สองใช่ไหม ดีไงเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ให้ตายเถอะปฏิโทโททางกันแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย